ໃສ່ແລ້ວຂອงเราถามแล้วที่เรามักแบบใดตำของเรา
ไอ้ ไอ้
เฮาสองครก
แบบไหนสั่งมาแม่ จะมาแบบไรจะมาสั่งมาแม่
ยงเอาบ่วงมาได้แม่มันตักอันนี้นะ
ไว้ซอยกัน
มาตักซอยกัน
เอามาชิมกัน
พาเพิ่นมากินเพิ่นมาแต่เวียงเพิ่นบ่เคยกินฮ้านเจ้าจักเทื่อว่าเพิ่นบ่ยอมเพิ่นบอกไปตำเองแม่เพิ่นว่าบ่
จับแซ่บๆเอามันเปิ้นง่ายโพด
ถ้าเรามาก็จะกินฝีมือเราว่ะ
เออข้าม
คนบอกไข่หาน บอนนอนอย่างสะอยู่เต็มนั้น เออ
เราตำแซ่บเลยสมะกอกไล่ส้มนัว
เออเราแซ่บมีแซ่บ เฮามาเนี่ยเฮาขึ้นมานี่เฮาต้องกินนำเราฮ้านเราเลย กิน หากส่วนหลายบ่ได้ซื้อมีแต่สั่งเด็กน้อยบ้านพักมาซื้อเอาให้เขามาทาแล้วก็นั่งทากิน
น่ะ เออ
คันบ่ได้มากินฮ้านเราแปลว่าซ้ำบ่ได้มาหลวงพระบาง
ก็แม่นเหรอบ่แซ่บ
ก็แบบบ่ได้เข้าวัดทอง <laughs> วัดเสียงทองเป็นเจ้าฮู้บ่ว่าเจ้าดังปานใดว่าดังทั่วโลกว่า
อืม เจ้าอยู่คุมนะเจ้าอยู่คุมได้อยู่เวียง
ดังทั่วเมืองลาวถึงนี้ อยู่บนโพนทองจอมมณี
โอ้
ยงบอก
คนทอง
ทุ่งมักหนาวมัน
เมื่อพวกเฮาสิขึ้นยนต์ก็สิได้มาโอมาสั่งไว้จองไว้วันที่ 29พวกเฮากลับ
อืม อืม
เอาไปยายคู่เฮือนคู่เฮือนนั้นข้างบ้านเนาะเห็นไหม
เออ
บัดเขาเจ้าขึ้นมาเขาเจ้าก็ไปยายคือกัน ได้กินแล้วเจ้านะวันนี้
มาได้กินแล้วนอนท่าเลย ต้องเสียกลับขึ้นมาเฮือน
<laughs> พวกเขาจะไปซื้อของปิ้งไปตลาดกลับมา
กลับขึ้นมาไม่ คือจำ
ตำมะฮุงไปส่งเขาเจ้า
<laughs> แขกวะแขกกันเขาเจ้าออเดอร์
เออแค่โรงแรมอัน
โอ้ออเดอร์โรงแรมออเดอร์
เราโลดไปตลาดมันเลยมันกระดุน
ซื้อเครื่องมาเด้มาต่อ มันไหวบ่มันวิดบ่ วิดบ่มันวิดบ่คือถีบสวย นี่จะได้แล้วอันนี้ประมาณ
เจ้าใส่ช่องอ่ะกินเนี่ย
เฮาเอาพุ่นไปกินอยู่พุ่น
เจ้าเฮ็ดเผ็ดบ่
ขาม เอาเผ็ดใช่ไหมของเฮา เอาเผ็ดหน่อยนึงบ่
แล้วแต่
ครกหนึ่งมันเฮ็ดครบแล้วครกหนึ่งหั่นบ่ใส่แป้งนัวแต่ว่าใส่หมดซุแนว
ครกหนึ่งใส่แป้งนัวครกหนึ่งบ่ใส่เนาะ
บ่ใส่แป้งนัวเฮ็ดครกบ่ใส่แป้งนัวก่อนก็ได้ เฮาแพ้แป้งนัวกินแป้งนัวบ่ได้